ตอนนี้นะฮะเราก็อยู่ในเมืองชิคาโก้นะครับผมฮะเราจะมาลองขับรถเล่นกันในเมืองนี้กันดีกว่านะครับ เอาลมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมอยู่ในผมParKilleRz นั่นเองนะครับตอนนี้ในเกม Minecraft กันนั่นเองนะครับก็ mod ที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้นะครับผมนั่นก็คือ Ultimate Car นั่นเองนะครับหรือว่าสุดยอดแห่งรถนะครับผมก็ผมสร้างเอาไว้2คันนะครับผมสร้างแบบเป็นตัวอย่างในการเปิดคลิปนะฮะก็รถที่เราสร้างก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมซึ่ง mod นี้เนี่ยเราสามารถแบบเลือกขนาดแบบว่ารูปแบบของรถได้อย่างคันนี้ก็จะเป็นแบบรถที่แบบเล็กหน่อยนะครับอันนี้ก็จะใหญ่ขึ้นมานะฮะแล้วก็ยังมีอีกอื่นๆอีกมากมายนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับก็เริ่มแรกนะผมเราจะมาดูในส่วนของแบบว่าการสร้างรถก่อนนะครับผมก็ใช้ไอ้เจ้า2อันนี้นะครับก็จะเป็น Car Workshop Part นะครับผมกับ Car Workshop นะฮะก็อย่างแรกก็เดี๋ยวผมจะขุดเป็นช่อง 9x9 แล้วกันนะครับผมก็วางไอเนี่ยที่มันเป็นแบบส่วนของ part นะครับผมวางไว้รอบๆอย่างนี้นะครับปึ๊บปึ๊บแล้วก็วางนี้ตรงกลางครับปุ๊บทีนี้มันก็จะมีเหมือนรอยอะไรเพิ่มเข้ามาใช่ไหมนี่ก็คือแปลว่าใช้ได้นะครับผมนี่คลิกขวานี่ ก็จะแบบว่าเป็นส่วนของการสร้างรถได้แล้วนะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นพวกอันนี้จะเป็นแบบตัว แท้งนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นแบบป้ายทะเบียนซึ่งป้ายทะเบียนจริงๆมันมีให้เลือกเยอะมากเลยนะ ลองดูว่าผมมีทั้งเป็นป้ายทะเบียนไม้เหล็ก emerald อะไรนะผมแต่ผมก็เลือกมาสักประมาณนี้แล้วกันนะครับคันนี้เดี๋ยวเอาเป็นทองแล้วกันป้ายทะเบียนทองโคตรเท่นะครับซึ่งล้อ อันนี้เป็นล้อใหญ่นี้เป็นล้อเล็กนะครับก็เอาเป็นล้อนี้แล้วกันนะครับแล้วอันนี้ก็จะเป็นเครื่องมันก็มีหลายแบบอีกนะครับผมก็แต่ผมเลือกอันนี้มาแล้วกันนะครับคือผมสุ่มนะคือผมก็ไม่ได้แบบเจาะลึกว่าแบบแต่ละเครื่องมันแบบอะไรต่างกันยังไงแต่ผมเดาว่าอันนี้น่าจะแรงสุดนะดูจากการคราฟนะครับผมเดาล้วนๆเลยนะครับผมก็ไม่แน่ใจมันต่างกันเยอะหรือเปล่า ซึ่งเนี่ยการคราฟมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับซึ่งรูปแบบของรถนะฮะอันนี้คือรูปแบบปกติเดี๋ยวผมคราฟให้ดูนะครับก็อันนี้คือแบบแรกครับผมปุ๊บ ก็จะเป็นแบบว่ารถแบบคันเล็กนะครับผมถ้าจะเอาคันใหญ่หน่อยก็จะเป็นแบบว่าอย่างนี้อย่างนี้นะครับผม ก็จะเป็น Big Oak นี่เห็นไหมก็ขนาดไซส์มันจะต่างกันนะครับเนี่ยขนาดต่างกันแบบนี้แหละนะครับผมโอเคเดี๋ยวมาเริ่มสร้างกันเลยดีกว่านะครับก็คลิกขวานะฮะ ซึ่งอย่างแรกอันนี้ก็คือตัว body ของรถผมใส่เข้าไปปุ๊บนี่มันก็จะขึ้นโชว์รูปมาแบบนี้นะครับแต่ว่าจะสังเกตว่าเราเนี่ยยังไม่มีทั้งล้อไม่มีอะไรเลยนะครับเราค่อยๆเพิ่มไปฮะคือใส่ตรงไหนก็ได้อันนี้จะเป็นเครื่องนะครับผมนี่ก็จะเป็นตัวแท้งนะครับแล้วก็ล้อเนี่ยเราจะวางไปยังไงก็ได้1เห็นไหมพอเราวางไปปุ๊บมันก็จะเพิ่มมาฮะ2ตอนนี้มี2ข้างแล้วฮะเพิ่มไปอีกครับ3 4ทีนี้ล้อก็จะครบแล้วนะครับผม แล้วก็ขาดป้ายทะเบียนฮะก็ใส่ไปปุ๊บนี่ทีนี้ลองดูด้านหลังครับผมนี่ก็จะเป็นป้ายทะเบียนทองครับโคตรเท่กด spawn ได้เลยนะครับผมนี่มันก็จะสร้างขึ้นมานะครับก็คลิกขวาครับผมก็จะสังเกตว่าตอนแรกเนี่ยเราจะยังแบบว่าขับออกไปไม่ได้นะครับเห็นไหมปุ๊บ นี่ผมได้เสียงคีย์บอร์ดไหมฮะ กดไม่ได้นะครับถามว่าทำไมเพราะเรายังไม่ได้สตาร์ทรถนั่นเองนะผมกดตัว R ค้างนะฮะปึ๊บนี่ก็จะเป็นการสตาร์ทรถแล้วนะครับผมก็นี่ฮะอู้ <laughs> ขับได้ค่อนข้างเร็วแต่ว่าอุ้ยขับชนเลยไอ้ยามันพังหรือเปล่าวะเนี่ย กดตัว I นะผมดูสถานะฮะก็จะมีแบบโอ้ยโดน damage นะครับผมมีอุณหภูมิมีแบบเชื้อเพลิงนะครับผมมีแบตเตอรี่นะครับซึ่งตอนนี้ผมขับชนซึ่งมันไม่รู้ขับต่อได้หรือเปล่าเดี๋ยวลองดูก่อนปึ๊บอ๋อมันขับได้แล้วนี่หว่าอ๋อมันโดน damage ไม่เยอะคงใส่ไม่เป็นไรนะครับผม นี่เมื่อกี้ผมลองกดสตาร์ทเครื่องไงตอนนี้โดน damage แค่ 5% ใช่ไหมโอเคครับผมก็ไม่เป็นไรนะขับต่อได้นี่คือรถมันก็ค่อนข้างแรงเลยนะครับผมแต่ว่าจะสังเกตว่าเราขับแบบว่าขับขึ้นไม่ได้นะครับผมเห็นไหมเนี่ยปึ๊บอันนี้สตาร์ทเครื่องใหม่ฮะคือเราขับขึ้นไม่ได้ถามว่าทำยังไงถึงจะขึ้นได้ใช่ไหมเราจะมาดูส่วนนี้ครับผมก็ ผิดนี้จะเป็นส่วนแบบพวกเครื่องแบบว่าไม่ใช่ดิเป็นส่วนแบบว่าตัวเร่งความเร็วนะครับผมแบบว่าเป็นตัวบันไดด้วยอะไรเงี้ยมันมีหลายแบบนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูดีกว่าก็อย่างแรกอันนี้มันคือบล็อกเลยนะครับผมก็เดี๋ยวเราลองทำเป็นทางด้วยดีกว่าอันนี้คือแบบว่า ปึ๊บปึ๊บยังไงดีวะต่อยังไงดีปึ๊บ แบบนี้ดูได้ไหมลองแบบนี้ดูได้ไหมเสร็จแล้วนะครับผมเราก็จะต่อขึ้นแบบอย่างนี้นะฮะ ปึ๊บปึ๊บ นี่ทางขึ้นนะครับผมโอเค เสร็จแล้วตรงนี้เป็นแบบ นี่เป็น slab เหรอเฮ้ยลองดู ปึ๊บปึ๊บเสร็จแล้วมันจะพุ่งลงไปเลยนะเนี่ยอ่ะลองดูครับผมโหแบบว่ามันก็จะเป็นตัวเหมือนตัวเร่งความเร็วอะนะครับผมปึ๊บพร้อมนะฮะ3 2 1ปึ๊บไปแล้วฮะไปแล้วฮะ เร็วเร็วเร็วจัดอุ้ยเกือบตกเลยนะฮะนี่เดี๋ยวผมลองทำเป็นทางดีกว่าทำเป็นทางขึ้นฮึบฮึบ โอเคอย่างแรกเราขึ้นแบบ ยังไงดีอย่างนี้ดีกว่าเอ้ยไม่ได้เอามาเป็นทางแบบนี้นะครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บเสร็จแล้วคือผมจะทำให้มันแบบว่าเป็นทางขึ้นอย่างนี้นะครับก็ ปึ๊บอ่ะมาลองมาดูอย่างนี้ดูครับเสร็จแล้วก็ขึ้นนะครับปึ๊บปึ๊บ ลองดู ตอนนี้เดี๋ยวเราจะขับไปอย่างนี้ก่อนนะปึ๊บปึ๊บนี่หัวรถจิ๋วแต่แจ๋วนะฮะรถคันนี้ถือว่าแรงอยู่มาลองมาผมปึ๊บนี่ก็ขับเป็นถนนได้เลยนะครับก็เอาไว้ทำเป็นถนนสำหรับไอ้พวกนี้ก็ได้นะฮะโอเคพอจะปิดเครื่องก็กดตัว R นะครับผม โอเคซึ่งรถเนี่ยมันก็จะมีเชื้อเพลิงใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวตัว I เชื้อเพลิงตอนนี้อยู่แค่ 6% นะครับใช้ไปเดี๋ยวก็หมดนะครับผมก็เราจะมาทำแบบปั๊มแก๊สเอาไว้เติมมันฮะเดี๋ยวผมขอเก็บไอ้พวกนี้ก่อนนะครับจะได้ไม่เกะกะโอเคนะผมปั๊มแก๊สก็จะมีแบบอะไรเยอะหน่อยนะครับก็ลองดูตามเอานะฮะเพราะว่าผมก็ไม่ได้แบบว่าเข้าใจจนหมดแหละแต่ว่าพอจะเข้าใจว่ามันเชื่อมต่อกันยังไงนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะทำปั๊มแก๊สตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวต่อเพิ่มมาหน่อยปึ๊บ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  โอเคประมาณนี้ฮะตรงนี้เดี๋ยวผมทำเลยมาก็เดี๋ยววางอันนี้ก่อนอันนี้ไดนาโมนะครับผมอันนี้ oil mill นะฮะ blast furnace แล้วก็ไอ้สีฟ้าเนี่ยนะครับผมก็วางนี้ด้านซ้ายด้วยนะฮะโอเคเดี๋ยวผมลืมอันนึงมันจะมีไอ้ตัวแง่งเนี่ยมาให้ใส่ไอ้ตัวนี้ด้วยนะครับนี่เอาไว้หมุนปั่นพลังงานอะไรอย่างนี้แหละนะครับผมก็ เดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนนะว่าเชื่อมยังไงก็อย่างอันข้างหลังใช่ไหมเราก็จะเอาเคเบิลนะครับผมเชื่อมมันทั้งหมดเลยนะครับแบบนี้อย่างเชื่อมกันแบบว่าทุกอันแบบนี้นะครับส่วนด้านบนนะครับผมเราก็จะเชื่อมแบบนี้เอา อันนี้เชื่อมกันอย่างนี้นะครับแล้วก็ ตัวสีฟ้านะครับผมใช้อันนี้เชื่อมเอานะปุ๊บเอ้ยไม่ปุ๊บแบบนี้โอเคครับผมขาดอีกอันนึงอันนี้นะครับผมวางไว้ตรงนี้ปุ๊บอันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบว่าตัวแบบคัดกรองน้ำมันแล้วก็มาใส่ตัวเติมน้ำมันอีกทีนะครับนี่อันนี้จะเป็นแบบที่เติมน้ำมันนะครับก็วิธีเชื่อมนะก็เอาเนี่ยวางปุ๊บให้มันตรงนี้เชื่อมเข้ามาตรงนี้นะครับแล้วก็อันนี้เชื่อมมานี้อีกทีฮะหวังว่าจะไม่งงนะครับผม <laughs> ก็ดูตามเอานะฮะ แล้วก็อย่างแรกครับผมเราจะเอาไอ้ถังสีเหลืองเนี่ยไบโอนะครับผมใส่ตรงนี้ปุ๊บ ทีนี้มันก็จะเป็นแบบว่าเชื้อเพลิงไปแล้วนะครับเสร็จแล้วนะครับผมสำหรับไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยเราก็จะเอาเนี่ยคาโนล่าใส่เข้าไปนะครับผม ปึ๊บมันก็จะเป็นกระบวนการแบบว่าทำงานของมันนะฮะส่วนอันนี้ก็เอาเชื้อเพลิงอย่างแบบบล็อกไม้เนี่ยใส่เข้าไปนะครับผมนี่มันก็จะมีเชื้อเพลิงของมันใช่ไหมฮะก็ตอนนี้นะครับผมมันก็เริ่มที่แบบปั่นไฟแล้วอันนี้เราหมุนได้นะหมุนได้ปุ๊บแต่ว่าไอ้ที่เราใส่ น้ำมันตกไปอ่ะมันก็จะทำให้ไอเนี่ยเราไม่ต้องมาหมุนแบบนี้ครับผมมันก็จะแบบทำงานไปเรื่อยๆนะครับนี่ไปเรื่อยๆเสร็จแล้วนะครับผมพอพลังงานมันแบบว่ากั่นไปเรื่อยๆเนี่ยมันน้ำมันมันก็จะมาตรงนี้นะครับเสร็จแล้วน้ำมันตรงนี้เนี่ยมันก็จะเข้ามาตรงนี้นะครับผมซึ่งเราสามารถเติมน้ำมันได้นะครับแต่ว่าเราต้องรอก่อนนะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาสร้างรถเพิ่มรอดีกว่านะโอเคครับผมคือรถเนี่ยมันมีหลายรูปแบบใช่ไหมซึ่งผมจะทำอีกรูปแบบหนึ่งฮะก็คราวนี้จะทำรถสีชมพูด้วยนะครับผมล้อนะฮะเครื่องแล้วก็เครื่องตรงนี้นะครับป้ายทะเบียนผมใช้สี diamond เลยดีกว่าเป็น diamond เลยนะครับมาเรามาสร้างกันเลยดีกว่าครับผมเอ้ยลืมต้อง craft อย่างนี้ก่อนก็อันนี้นะผมเราสามารถทำรูปร่างแบบนี้ได้ก็จะเป็นแบบรถแบบเขาเรียกเปิดประทุนปะแบบเนี้ยมันก็จะไม่มีแบบด้านบนครอบนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็วางล้อไปครับผมเนี่ยวางไงก็ได้นะครับให้มันครบ4อันเนี่ยอันนี้ก็ป้ายทะเบียนโอ้โหเพชรเลยแบบหรูจัดอ่ะหรูจัดอ่ะโอเคนี่ก็เป็นเครื่องนะครับแล้วก็กด spawn เลยครับผมนี่เราก็จะได้รถมาขี่แล้วฮะปุ๊บสตาร์ทเครื่องครับผมนี่ตอนนี้น้ำมันอยู่ที่6นะครับเดี๋ยวเราจะลองใช้รถคันนี้เนี่ยเติมน้ำมันนะเอ้ยเกือบตกอ่ะแล้วก็จะขับไปจอดตรงนี้พอดีนะครับผมนี่พอเราไว้จอดไว้ตรงนี้ปุ๊บมันจะขึ้น ready ครับผมก็คือพร้อมเติมนะ โอเคซึ่งตอนนี้แบบน้ำมันกำลังมาใช่ไหมมาได้แล้วนะผมกดสตาร์ทเลยนะครับนี่สังเกตดูว่าน้ำมันมันจะเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับแต่ว่าพอดีปั๊มน้ำมันนี้นะครับผมมันยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่มันก็เพิ่มมาได้เรื่อยๆดูเดี๋ยวตอนนี้ 20% แล้วนะครับผมคือน้ำมันมันก็กำลังกั่นมาเรื่อยๆนะฮะอะไรประมาณนี้ปึ๊บสตาร์ทเครื่องครับผมอ่ะตอนนี้เนี่ยเห็นปะมันก็จะแบบว่าส่งไปเรื่อยๆมาตรงนี้นะครับผมตอนนี้นี่โอเคอยู่ที่20ใช่ไหมโอเคผมพอที่20แล้วกันนะครับก็เนี่ยพอขับเริ่มขับปุ๊บก็เริ่มลดแล้วฮะปึ๊บไป นี่ครับผมลองลงกลับไปทางนี้ดูดิปึ๊บ ปึ๊บไปฮะขับบนทางนี้ครับผมก็จะเป็นแบบว่าทางถนนของมันนะครับก็จะขึ้นได้อะไรอย่างนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราลองเอารถคันนี้เนี่ยไปขับในโลกอื่นกันดีกว่าตอนนี้นะฮะเราก็อยู่ในเมืองชิคาโก้นะครับผมฮะเราจะมาลองขับรถเล่นกันในเมืองนี้กันดีกว่านะครับก็ไปหาโหลดมาฮะเราเจอเมืองนี้แบบว่าน่าสนใจดีนะครับผมเดี๋ยวเราลองมาขับเล่นกันดีกว่านะครับโอ้โหเดี๋ยว คือแบบว่าเท่าที่ผมดูนะขนาดแมปมันใหญ่มากนะครับผมว่าผมขับกลับไปทางนี้ดีกว่าเนาะ เราจะลองสำรวจเมืองนี้ดูฮะมีอะไรมั่งไปทางไหนดีวะเนี่ยทางนี้แล้วกันนะปึ๊บไปอุ้ยลงบันได <laughs> โอเคอะโอ้โหเมืองยังใหญ่เลยฮะโอ้โหแล้วแบบรถมันดูแบบพอดีกับเมืองนี้เหมือนกันนะถ้าจะขับเล่นอ่ะดูดิโอ้โหสบายครับผมสบายนี่เป็นรถแบบเปิดประทุนนะครับค่อนข้างเท่นะฮะเดี๋ยวเราลองหาตึกแบบแวะเข้าไปดูดีป่ะ เฮ้ยเดี๋ยวผมลองเลี้ยวแบบเลี้ยวซอยแล้วเลี้ยวอย่างงี้เอ้ยโคตรเฟี้ยวเลยนะครับผมเอ้ยนี่เลี้ยวเข้าตึกนะครับเลี้ยวเข้าตึกอุ้ยแต่กลัวออกไม่ได้ขอถอยก่อนนี่ครับผมให้ดูนะป้ายทะเบียนสี ป้ายทะเบียนเป็นเพชรด้วยเดี๋ยวขึ้นไม่ได้แป๊บนึงต้องการตัวช่วยฮะโอเค อย่างงี้น่าจะถอยหลังขึ้นได้แล้วปึ๊บโอเคครับผม นี่ฮะบรรยากาศในการเอามาขับแบบในเมืองนะครับผม เฮ้ยถ้าแบบว่า Minecraft แบบว่ามี mod Minecraft มีรถแบบนี้เพิ่มเข้ามาจริงๆอ่ะก็เจ๋งเลยนะดูดิมันค่อนข้างที่จะเหมาะแบบขับเป็นในเมืองแบบนี้เหมือนกันนะครับ เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาโอ้โห <laughs> อย่างเฟี้ยวเลยคุณผู้ชมนะฮะนี่โอ้โหชิลไปโอ้แล้วเมืองอย่างใหญ่เลยดูดิโอ้โหเฟี้ยวจัดครับผม โอเคผมก็ถ้าใครอยากเอา mod นี้ไปเล่นนะครับผมลิงก์โหลดผมจะใส่ไว้ให้ใต้คลิปเลยนะผมแล้วใครชอบคลิปนี้ครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันสวัสดีครับผมบ๊ายบายฮะ